เรามาดูเลยเด้งฟ้าผ่า
อืม
เด้งฟ้าผ่าสปก.โคราชเด้งฟ้าผ่าโคราชนี่มันหลายทีแล้วนะ แม้จริงๆเลยไม่รู้จักจดจักจำวันนี้วินาโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาสปก.ค่ะคุณวินาโรจน์ทรัพย์ส่งสุขบอกว่าได้ออกคำสั่งเมื่อวานนี้ ให้นายอัครเดชเรียนหินเรียนหินนะซึ่งเป็นปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมานายวัฒวีวิเลิศรำนางปรียาพรเพิ่มแสงสุขกุลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสปก.สี่ศูนย์หนึ่งในตำบลหมูสีปากช่องนครราชสีมาหกคนค่ะ มาช่วยราชการที่สปก.ส่วนกลางเนื่องจากว่าตอนนี้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงตามข้อสั่งการของคุณธรรมนัสรัฐมนตรีเนื่องจากว่าขณะนี้กรมแผนที่ทหารเนี่ยไปตรวจสอบแนวเขต
อืม
เพื่อให้ทราบชัดเจนว่าที่ดินบริเวณบ้านเหวประกั้งหมู่สิบอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินหรืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยกรมแผนที่ทหารบอกว่าจะใช้เวลาตรวจสอบสองสัปดาห์คือขออนุญาตเพิ่มเติมท่านผู้ชมนะคะ เหวประกั้งเนี่ย เป็นถิ่นที่เป็นจุดที่ หมูสีที่สวย
อืม
เหวประกั้ง
ครับ
สปก.ชื่นเต็มเลยไปเสียภาษีดอกหญ้าเพียบ
รีสอร์ทเต็มไปหมดแล้ว อ่านั่นแหละ
เพียบนะคะคุณพี่เพียบนะคะหมูสีเหวประกั้งเนี่ย
หมูสีเนี่ยหมูสีเนี่ยแหละเออ
แล้วก็เสียภาษีดอกหญ้าไง
ครับอ่าพพบท
แต่ก็เป็นสปก.
ใช่ไหมอ่าแล้วก็มาเป็นสปก
อ่า สำหรับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยทหารบอกว่าแผนที่ทหารเนี่ยจะรออีกสองวันนะ
ครับ
สำหรับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยคุณประพันธ์คำบางผู้ตรวจราชการสปก.เนี่ยเป็นประธานในคณะกรรมการชุดนี้ส่วนกรรมการเนี่ยจะมีสำนักงานจัดการปฏิรูปที่ดินสำนักกฎหมายสำนักจัดการแผนที่และสารระบบที่ดินค่ะอย่างไรก็ตามการที่ให้ข้าราชการหกคนเนี่ยมาช่วยราชการที่สปก.ส่วนกลางมันไม่ใช่การเด้งมันไม่ใช่การโยกย้ายแต่มันเป็นการที่เกิดความโปร่งใสในการตรวจสอบคือเอาเองหกคนออกมาก่อนแล้วเขาจะไปตรวจสอบกัน
อืม ครับ
แล้วให้แต่งตั้งรักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินแล้วทีนี้ถ้าผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สปก.ทำผิดหรือบกพร่องต้องดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายแต่ถ้าหากเป็นไปการปฏิบัติหน้าที่ก็ คือถ้าทำผิดก็ว่ากันไปตามผิด ถ้าไม่ผิดก็กลับมาได้ ทั้งนี้ได้ส่งหนังสือถึงผู้ว่านครราชสีมาให้ทราบให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมายุติการดำเนินการใดๆในพื้นที่ที่ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องแนวเขตให้หยุดให้หมดจนกว่ากรมแผนที่ทหารจะตรวจสอบแล้วเสร็จอีกสองวันแล้วก็ต้องไม่ไปปักหมุดแล้วนะและชะลอการออกเอกสารสปก.สี่ศูนย์หนึ่งส่วนการสำรวจเพื่อปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการตามมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน วันแมปของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติในจังหวัดนครราชสีมาดำเนินการไปแล้วเกือบทุกพื้นที่ยกเว้นโดยรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนื่องจากว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยมีความซับซ้อนเกี่ยวกับระเบียบและกฎหมายของแต่ละหน่วยงานหากดำเนินการเสร็จสมบูรณ์จะลดปัญหาการบริหารจัดการระหว่างหน่วยงานได้หากผลปรากฏว่าพื้นที่มีปัญหาขณะนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติก็จะส่งคืน แต่ถ้าเป็นพื้นที่สปก.ก็จะพิจารณาความเหมาะสมของการอนุญาตว่าให้เกษตรกรเข้าใช้ประโยชน์อีกครั้ง ซึ่งคุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่าต้องดูสภาพพื้นที่ด้วยเหมาะสมที่จะออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งไหม ถ้าหากมีสภาพเป็นป่าอาจใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นในเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามที่สปก.เคยทำมาอย่างต่อเนื่อง วินโรจน์ยืนยันว่าสปก.ไม่ส่งเสริมการทำลายป่า และเราส่งเสริมการปลูกต้นไม้ในเขตปฏิรูปที่ดินเช่นโครงการวนเกษตร ส่วนการเปลี่ยนจากเอกสารสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรมันมีข้อกำหนดค่ะต้องปลูกต้นไม้เศรษฐกิจไร่ละไม่น้อยกว่าสิบต้นโดยกรมป่าไม้จะหนุนกล้าไม้ให้เกษตรกรผ่านศูนย์เพาะชำกล้าไม้สปก.จะปลูกป่าเพิ่มขึ้นได้มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ไร่ต่อปีค่ะ ทหารไปตรวจสอบแผนที่แล้ว ว่าแผนที่เป็นอย่างไรนะทีนี้เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ วันนี้ดร.ปลอดประสบสุรสวดีคุณบุญยอดท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินและสิ่งแวดล้อมของพรรคเพื่อไทยค่ะ โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะบอกว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลกและมีเจ้าพ่อนะครับบรรทัดแรกเลยนะคะ แล้วก็อธิบายตามมาบอกว่าเรื่องสปก.ประกาศที่เข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คนก็สนใจกันมากข้าราชการหลายคนมาขอร้องให้ดร.ปลอดประสบเขียนอธิบายเพราะว่าผมนี่เป็นคนที่รู้เรื่องนี้มากที่สุดและผมนี่เป็นมนุษย์คนเดียวที่เป็นทั้งอธิบดีกรมป่าไม้เป็นอธิบดีกรมอุทยานแล้วก็เป็นเลขาสปก.ต่อเนื่องแถมเป็นคนพัฒนาเขาใหญ่ด้วยและยังเป็นคนแบ่งเขตด้วยด้วยถนนลำลองดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือก่อนที่กูจะเขียนเรื่องอะไรอธิบายให้คนเข้าใจเลยกูอวดก่อน อวดก่อน
<laughs> อ้าวตรงเท้าความก่อน
ตามอ่าเท้าความก่อนว่ากูเก่งอ่ะกูใหญ่อ่ะกูทำอ่ะ
อ่า แล้วได้ทำมาแล้วอ่า
เออ